ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงทางด้านของเข็มเพชรครับ วอไพรอนันต์ครับน้ำเงินนี่สุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับติดตามเกมยกที่สามต่อครับ
ดี ดี
นี่สอง
ดี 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 เออ นั่งไว้นั่งไว้เดินไป ดี ดี เฮ้ยเดินเดิน เออ ดี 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 เดี๋ยวแค่แห้งเลย ดี ดี เออ ดี เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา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 
เจ็ดสี่ห้าสอง
เออ ดี เร็วเร็วเร็ว เร็ว ดี ดี
ได้นะเว้ยห้องได้อ่ะ
ตีโอ้โหมันช้าชิบหายเลย เออ
วันยกที่สาม ตามมาต่อครับยกที่สี่ครับคู่รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับแดงเข็มเพชรน้ำเงินสุวัฒน์เล็กครับตามเกมยกที่สี่ต่อครับ
ไปเลย เฮ้ย เออ เออ มันเองสิใช่ไหม
เข้าเรียกเข้าทางดิ
เยอะเข้าไป เยอะเข้าไป ชึกเข้าไป ชึกเข้าไป โอ้ แบเบอร์แบเบอร์ สบายสบาย ชึกเข้าไป เจ็บ เจ็บเจ็บ ฮะ เล่นน้ำเงินเนี่ย น้องมือติดสองหนึ่งแล้ว ไม่รอแล้ว ดี ดีโอ้ สบายใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สบายใจ นี่ หวานเจี๊ยบ บายโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เฮ้ย โน โอ้ ไอ้ยา ไม่มา ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อเฮ้ยเฮ้ย เอาละกู เกือบหลับแต่กลับไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกือบหลับแต่กลับไม่ได้ โอ้ยของเราอยู่บนนี่หว่าของเราอยู่บนนี่หว่าเฮ้ย นาทีเดียวโลกนาทีเดียวสอง
แม่งยังไปสิบเอ็ดเดือน
โอ้ my god หวานเจี๊ยบ โอเคโอเคโอเค
มันยังไปสิบเอ็ด
โอเค ไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องเดินแล้ว ไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องเดินแล้ว ไอ้โบลิง สบายใจ เฮ้ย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  มึงอย่ามางอแงเหี้ยแม่เย็ด เจ็ดหกห้าสี่สามอ้อยยี่สิบวิเอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ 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 เออเออเออ
หมดยกที่สี่
ขยับขยับ แดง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 เออ พี่มือเอาไม่จะเดินทำไม
สายมาต่อครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับแดงเข็มเพชรน้ำเงินสุวัฒน์เล็กครับ
นี่
ผ่านเกมยกที่ห้าต่อครับยกสุดท้ายครับ
เจ็บเจ็บมวยมันพอแล้วนะ
ไอ้ชาติหมานั่นมันไม่
โอ้
เสียตังค์เปล่าพัน ไอ้ลูกเงินเปล่าเลย
เจ๊
อย่าพิษนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วมึงเดิน ทำไมอ่ะ อะไรวะ บายใจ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  บายใจบายใจบายใจ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ตีเข้าไป ตึงเข้าไป แล้วบอลหนักกว่านี้แล้วบอลหนักกว่านี้ ดี ดี ร้อยละบาทแล้ว หวานเจี๊ยบแล้ว แบะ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  สบายสบาย ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ แดงไม่ใช่มือหมัดไม่ต้องตกใจ
ไม่หนาได้เลยเจ็ดแม่ต่อยทุกไป
โอ้ย
ต่อยไง
เฮ้ย
เลยที่เนี่ย
เฮ้ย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  มึงเอาหน่อยดิสัตว์เอ้ย
ไม่ชนะ
ไอ้แม่เย็ด
มวยตัวตีเนี่ย
นี่
ต่อยอย่างนี้ยังชนะ
สวย
ไอ้ยี่เนี่ยต่อยไอ้สันดีว่าไอ้แดง
ไอ้สันไอ้สัน
เดี๋ยวก็มากูไอ้สันไปหน้า
เออแบบูแบบูแบบู แบบูแบบูโอ้ พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว ยิบยิบ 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 เอ หวานเจี๊ยบ อาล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 า เราแดดอะไร นี่อุ่นใจอุ่นใจไง เจ็ดหนึ่งอ่ะ
ไม่การลูกพี่หรอกไอ้เหี้ยมวยไปถึงสองหนึ่งแล้วต่อกูเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสิบหนึ่งตอนนั้นน่ะ
บอกไปอย่างนั้นเลย
ให้ค่าค่ารวมอยู่
อะไรพลิกนะ
เฮ้ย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  ไอ้นี่มันทำเรื่อยนะร้อยละบาทมันก็เคยทำนะไอ้เนี่ย ไอ้นี่มันทำนะร้อยละบาทไอ้เนี่ย ไอ้สัตว์
นับดิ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  ไอ้แม่เย็ดดิ
เออ ห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ้ เกือบหลับแต่กลับมาได้
ก็หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนและก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับผู้รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
กรรมการรวบรวมคะแนนครับ เก็บคะแนนไปสุดท้ายครับแล้วก็หาทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเอาชนะคะแนนทางด้านของเข็มเพชรครับผู้รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
กูก็ไม่ได้ยังไงกูไฟกล้าเราเลย